ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาฟาซีปันนะครับ เรากำลังเผชิญกับหิมะตกนะเห็นไหมเห็นไหม หิมะตกเต็มเลยไหมครับ หิมะตกวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ 28 ธันวา 65 นะครับ พิชิตยอดเขาฟาซีปันนะครับ สุดยอดของความหนาวนะครับ ที่สุดแล้วของความหนาวเพราะอะไรหิมะตกครับนี่ ตอนนี้ ถ่ายจากโทรศัพท์ มือถือธรรมดานะครับ นะฮะ นี่นะ นี่เหยียบไป วันนี้วันที่ 28 ธันวา 65 นะครับ ที่ฟาซีปันนะฮะ ฟาซีปันณเวลานี้ตอนเวลาประมาณ 10 โมงเช้านะครับ ที่เราอยู่บนยอดเขาเลยนะครับ สูง 3,500 เมตรนะ3,000 เมตร จากน้ำสูงระดับกว่าน้ำหนัก <laughs> น้ำทะเลนะครับ หิมะตกครับท่านเห็นไหม หิมะตก เห็นไหมครับฟาซีปัน นี่คือบรรยากาศของสะพานกระจกที่เวียดนามนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่สะพานกระจกนะครับ เดินอยู่บนกระจกนะ บรรยากาศตอนนี้ฟ้าเปิดผมจิบกาแฟชิลๆอากาศตอนนี้อยู่ประมาณ ตัวเลขเดียวนะครับ น่าจะประมาณสัก 5 องศาด้วยกัน นะบรรยากาศดีมากฝนไม่ตกนะฮะฟ้าเปิดด้วยนะท่านเห็นไหมความสวยงามของหมอกไหมหมอกกำลังไหลลงสู่ที่ต่ำ สู่พื้นราบนี่เราอยู่จุดสูงสุดนะครับ ของสะพานกระจกนะ ที่เวียดนามนะครับ เราอยู่ที่ซาปา นะข้างล่างก็สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,200 เมตรนะฮะ อากาศที่นี่ประมาณตัวเลขเดียว อากาศเย็นสบายลมไม่มีนะฮะลมไม่มี แล้วก็แดดออกกำลังงามเลยนะฮะหมายถึงว่ากำลังสดชื่นเลย นะบรรยากาศแบบนี้ฟินมากเลยครับ นะวันนี้ผมพูดนี่คือวันที่ 28 ธันวา 65 นะครับ หมอกกำลังไหลลงสู่ที่ต่ำสวยงามมากนะครับ นะบรรยากาศแบบนี้ นะครับ จิบกาแฟแบบนี้โอ้โหฟินที่สุด ฟินมากๆเลยครับ แบบนี้นะฮะเชิญได้นะครับที่ เวียดนามนะครับ โปรแกรมซาปาสะพานกระจกนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บรรยากาศห้อง กาแฟนะครับ Coffee Break นะอากาศอุ่นสบายมาก คณะของเราก็มานั่งชิลๆรอฮะรอสมาชิกที่ไปสะพานเป็นสะพานกระจกนะฮะ มีเบรกกาแฟด้วยห้องด้านในเขานะครับ ก็โอเคนะการบริการของเขาก็ถือว่าพร้อมนะในเรื่องเกี่ยวกับ การบริการอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะครับโอเคทีเดียวเลยนะ สวัสดีครับไปดูห้องพักกันครับนะที่ซาปานะครับ แต่ก่อนจะเข้าไปนะฮะนี่ห้องพักผมนะครับ ก็มีสปาด้วยเห็นไหมเดินออกมาปุ๊บไม่ถึง2 เมตรมีสปาเท้าด้วยนะเมื่อยแน่นอนครับเดี๋ยวจะมาสปาเท้ากัน นะครับโอเคไปดูห้องครับ นี่ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ ปิดห้องปั๊บห้องน้ำนะครับ ฟินไหม ห้องน้ำนะครับ ฟินเลยห้องอาบน้ำ นะครับนี่ฮะผ้าเห็นไหม สุดยอดนะครับนะ เตียงนอนมาดูครับเตียงนอนนี่ อันนี้เตียงเดียวนะผมพักคนเดียวนะ เตียงเดียวนะมีเสื้อคลุมนอนด้วย นะเตียงนะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ กาแฟเนี่ยนี่นะกาแฟเนี่ย7เขา777เนี่ยอร่อยมากนะกาแฟเขานะครับ นะ ด้านนอกครับเป็นไงบ้างมาดูครับ ด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นหมอกนะครับมันมองไม่เห็นนะด้านนอกนะ เรียกว่ามองไปก็เป็นภูเขาแล้วครับนะแต่ตอนนี้มันเป็นหมอกนะ นี่คือบรรยากาศของห้องพักสปาที่ซาปานะฮะที่ซาปา ฟินมากเลยครับ เขาว่าอาหารที่เวียดนามมื้อที่1นะครับเป็นยังไงบ้างตาม บอกกันแล้วครับว่าทานไม่มีทางหมดหรอกครับมันเยอะมากครับ เยอะไหมครับเยอะไหมฮะ นี่แค่ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นบูธเกี่ยวกับผลไม้นะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารสไตล์ เกาหลีญี่ปุ่นนะครับ จ๊ะเอ๋สาวน้อยจ๊ะเอ๋ถูกใจถูกใจโอเค
เยี่ยมเลย
ใจเลย นี่นะครับ เยอะมากมายนะฮะ การันตีว่าไม่มีทางหมดหรอกครับทานยังไงก็ไม่หมดทุกอย่างฮะไม่มีทางทานครบครับ สะใจกันไปเลยนะครับมื้อแรก ยังไม่จบนะฮะยังมีฝั่งนี้อีกนะฮะ ของหวานอันนั้นของหวานนะครับ เห็นไหม เยอะมากมาย นี่ฮะยังมีอาหารท้องถิ่นหอย ชาวเวียดนามเขาชอบทานหอยกันนะครับตระกูลหอยเลยล่ะ มีหอยทุกอย่างครับ เห็นไหม เยอะมาก ฮัลโหล นะฮะทุกอย่างครับของหอยนะครับมีอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าคนเวียดนามชอบทานหอย นะฮะ ยังไม่หมดนะฮะยังมีอีกนะครับ อันนี้เป็นกึ่งของว่างนะครับ กึ่งของว่าง นะเยอะมากเลยนะ เกี่ยวกึ่งของว่างนะครับ ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ เฝอ นะเขาเรียกว่าเฝอนะฮะบ้านเขา นะฮะ เกี่ยวกับเฝอ ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะครับเยอะมากเนอะมาดูที่ เนื้อย่างนะ เยอะมากมายนะครับ อันกัดกัดนะครับไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปกันเลยครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มาถ่ายภาพกันนะครับ ใครจะจูงใครอ่ะ ไอ้คนจูงก็กลัว เอาเร็ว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 
ต้องนั่งฝั่งไหนให้มัน balance ถามไกด์อยู่แหละนั่งข้างล่างมั้ง
<laughs>
ขาอ่อนเลยให้นั่งข้างล่างเนี่ย
Em ơi, vừa thôi nó cạnh lên đá rồi, em ở một
บอกให้เอาขาออก
đá.
ก็สลับกันนั่งนะแม่ก็อยากเปลี่ยนลำนั่งไงเขาบอกให้เราไปเล่นนะ
แค่ข้ามมา
เราจะเข้าถ้ำนะครับ ไปดูว่าในถ้ำมีอะไรครับ ไปดูกันเลย ข้างหลังของเราอีกสองลำนะครับ ตามมานะครับ อยู่ข้างหลังนู้นนะครับ ไป
บ๊ายบาย
ดูครับข้างในมีอะไรไป
ตอนนี้ก็จะ60 เมตรเองนะครับไม่มีไฟด้วย ชันที่สุด
คุณโดนตัวไหนเข้าไปมั้ยเนี่ย
เขานำก่อน เดี๋ยวนะโดน หันมาเตะ
เหมือนนกบิน
นกบิน เดี๋ยวขึ้นไปตรงนั้นเลยเห็นชัดกว่าอีก
เหมือนปีกนกสองข้างใช่ไหม
ใช่สองข้าง นายกตรงนี้เลย เดี๋ยวถ้ากลับเนี่ยกลับทางนี้แล้วก็เราขึ้นเรือตรงนี้
นกเป็นน้ำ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 
ไปน้องแมวนกเป็ดน้ำขึ้นเรือเลย
<laughs> ครับเดี๋ยวแป๊บ
ตังนะสงสารมากแต่อย่าให้เขาตัง นะหรือซื้ออะไรให้เขากินก็ได้แต่อย่าให้เขาตัง โอเคเนาะ อย่าให้ตังเขาอย่าให้ตังเขา นะอย่าให้ตังเขา โอเคเนาะ
อันนี้เป็นบ้านเมืองเขานะครับยามค่ำคืนที่เขาขับรถนะฮะ เขาจะขับกันแบบ ก็ วัดใจกันนะฮะ วัดใจกัน ไม่ต้องมีไฟแดง นะ วัดใจกันนะ แต่มีเขาจะมีแตร เขาจะมีแตรเป็นอาวุธนะฮะ นะ
เอาเริ่มตาม
ตามไปตามไป ตามไกด์ไปตามมาตามมาตามนะตามไปนะ ตามนะตามนะตามนะ เขาจะสวนเสริญกันไปตาม ความต้องการนะฮะไม่มีไฟดงไฟแดงกันแล้วครับนะครับ แต่ของเขาเนี่ยหมายความว่า ถ้าเขาบีบแต่เนี่ยหมายว่า ให้ข้างหน้าคุณอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวเขาจะหาทางไปเอง เขาไม่ได้บีบไล่เรานะครับ